สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มที่ 7 พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเกี่ยวกับลานจอดรถอัจฉริยะค่ะ ต่อไปนะคะ
โดยสมาชิกกลุ่มนะครับกับผมเด็กชายเปรมวิทย์จันทประดิษฐ์ชื่อเล่นชื่อเปรมเลขที่11อยู่ชั้นม.2/12 ครับ
กับผมเด็กชายพลกร เหลียงบำรุง เลขที่12ชั้นม.2/12ครับ
หนูชื่อเด็กหญิงกัญญา ยมสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อการ์ตูนเลขที่ 21 ชั้นม.2/12 ค่ะ
ขอโทษค่ะ มันเป็น spacebar เพื่อไปต่อแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูตั้งปุ่มไมค์ใหม่แป๊บนึง เด็กหญิงกนกร ภักดีพรหม ม.2/12 เลขที่22ค่ะ
โดยหลักการแนวคิดของโครงงานนะครับ เมื่อผู้ใช้ลานจอดรถเข้ามาจอดรถ ในลานจอดรถเมื่อผ่านเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์จะทำการตรวจจับและส่งค่าที่ได้ไปยังบอร์ด Arduino จากนั้นบอร์ด Arduino ทำการส่งข้อมูลผ่านเครือข่ายไร้สาย ไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อเก็บลงยังฐานข้อมูล เพื่อนำไปแสดงสถานะบนหน้าจอแสดงผลเพื่อแจ้งให้ทราบปริมาณรถที่มีอยู่ภายในลานจอดรถ และจำนวนช่องจอดรถที่ยังว่างอยู่ครับ โดยวัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อไม่ให้ผู้ขับขี่รถเสียเวลาในการหาที่จอดรถ 2. สามารถนำข้อมูลในการใช้บริการอยู่มาเก็บสถิติการใช้บริการการจอดรถได้ครับ โดยตรงนี้จะเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้และก็คุณลักษณะของอุปกรณ์นะคะ 1. บอร์ด Arduino เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์โดยผู้ใช้งานสามารถควบคุมบอร์ดว่าต้องทำอะไร ต่อไปก็จะเป็นจอ LCD นะคะ ก็คือใช้แสดงจำนวนรถในลานจอดรถค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสาย jumper ใช้สำหรับเชื่อมต่อระหว่าง Arduino กับเซนเซอร์หรือบอร์ดทดลองโมดูลต่างๆ เพื่อเชื่อมต่อกับวงจรค่ะ ต่อไปก็จะเป็น IR sensor ใช้ตรวจจับจำนวนรถเข้าออกค่ะ ต่อไปก็จะเป็นมอเตอร์ก็ใช้ควบคุมการหมุนของไม้กั้นค่ะ แล้วก็บอร์ดทดลองก็คือใช้ทดลองวงจรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรมค่ะ ก็จะมีการวิเคราะห์ปัญหา การออกแบบโปรแกรม การเขียนโปรแกรม ทดสอบโปรแกรม และแก้ไขข้อผิดพลาดค่ะ การวิเคราะห์ปัญหาก็จะมี 1. วัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อนับจำนวนรถที่เข้าออก เช่น ถ้าจำกัดที่จอดรถประมาณ 20 คัน เครื่องก็จะนับจำนวนว่ารถเข้ามาแล้วกี่คัน แล้วก็ยังเหลือ ที่จอดรถอีกกี่ที่ที่สามารถจอดได้ค่ะ 2 ก็จะเป็นข้อมูลที่ต้องนำเข้าก็คือรถที่ขับผ่านเซ็นเซอร์ค่ะ 3 ก็จะเป็นข้อมูลออกก็คือสามารถรู้ได้ว่าที่จอดรถยังเหลืออีกจำนวนกี่ที่ที่สามารถเข้าไปจอดได้ค่ะ 4 ก็จะเป็นตัวแปรที่ใช้ก็คือการเคลื่อนผ่านเซ็นเซอร์ 5 วิธีการประมวลผลก็คือเมื่อผู้ใช้ลานจอดรถขับรถเข้ามาจอดในลานจอดรถผ่านเซ็นเซอร์ทำการตรวจจับและส่งค่าที่ได้ไปยังบอร์ด Arduino จากนั้นบอร์ด Arduino ทำการส่งข้อมูลไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อเก็บลงยังฐานข้อมูลเพื่อนำไปแสดงสถานะบนหน้าจอแสดงผลค่ะ นี่คือภาพการออกแบบโปรแกรมนะคะ อันนี้ก็คือภาพการเขียนโปรแกรมของกลุ่มพวกเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพผลงานนะคะ ต่อไปก็คือเป็นข้อแก้ไขและก็สามารถที่ยังสามารถพัฒนาต่อได้ก็คือ 1. พัฒนารูปแบบของจอแสดงผลให้มันสามารถใหญ่ขึ้นเพื่อบอกสถานะของช่องจอดให้สะดวกกับผู้เข้าใช้บริการ 2. ควรมีไฟ LED เพื่อแสดงสถานะช่องจอดรถว่า ว่างหรือไม่ว่างเพื่อเพิ่มความสะดวกต่อผู้เข้าใช้บริการค่ะ ความจริงของกลุ่มพวกหนูเนี่ยมันจะมีคลิปวิดีโอด้วยแต่ว่าเนื่องจากเซ็นเซอร์เนี่ยมันยังไม่สามารถทำงานได้เราก็เลยยังไม่ได้เอาคลิปวิดีโอมาใส่ในสไลด์ค่ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นภาพร่องรอยการทำโครงงานค่ะ กลุ่มพวกเราขอนำเสนอจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ของกลุ่มนี้ที่บอกมีปัญหาเรื่อง IR sensor มันไม่ทำงานใช่ไหมหรือ
ใช่ค่ะ
โอเค ที่ครูนัดว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องเนี่ยช่วงหลังสอบเลยก็ได้ค่ะ เอาอุปกรณ์ไปเนาะเอาไป ที่ห้อง ICT เดี๋ยวครูกับครูเบนซ์ครูสายชนอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจจะได้ช่วยกันลองดูอีกทีว่ามันมีปัญหาตรงไหนเนาะพอดีดูผ่าน
ได้ครับ
เนาะจะได้ลองดูเผื่อเราจะเอางานตัวเนี้ยค่ะ ใช้ต่อยอดตามที่นักเรียนเสนอมาเมื่อกี้ว่ามันมีเพิ่มไฟว่าตำแหน่งที่จอดรถตรงไหนว่างไม่ว่างอะไรเงี้ยมันน่าจะไปขยายงานต่อได้เนาะ โอเคเนาะตรงนี้
ครับ
กลุ่มนี้งานก็โอเคแหละเพราะเท่าที่เราทำมาตั้งแต่ต้นน่ะมันก็ เป็นไอเดียที่ดีแล้วนักเรียนก็เริ่มทำเองได้แต่เพียงแต่มันมาพลาดตรง พอสุดท้ายเซ็นเซอร์มันไม่ทำงานใช่ไหมคะ โอเค โอเคเนาะเดี๋ยวถ้างั้นตามที่ครูว่าก็คือในช่วงเนี้ยหลังสอบเนี่ยช่วงหลังสอบเนี่ยครูจะว่างกันยาวแบบ ไม่เชิงว่าว่างทีเดียวเนาะแต่ว่า สามารถมีเวลามานั่ง ลองดูโครงงานของนักเรียนได้เผื่อนักเรียนจะได้ไปต่อยอดต่อได้โอเคนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ